สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม มา เราไปลุยกับพี่เบิ้มดีกว่าครับผมว่าวันนี้เราจะหมานหรือไม่หมานครับ มีทุนมา564 บาท จัดแบบ นี่ไปเลยวัดดวงครับผม200ไป หมดก็ซื้อใหม่ เอ้ยมาแล้ว100 บาท อ้าวอีก150มา โอ้โห ไม่รอดครับผมลงหน่อยลงหน่อย พี่เบิ้มแข็งวันนี้ โอ้โห อ้าวคืนมา100เหลือ14 บาทเกือบไม่รอดครับผม คูณที่2อ้าวได้700โอ้โหใครชั่วรอดตายควายฟิกครับผมมาเพิ่ม100 บาท มาไหลมา ได้10 บาทก็เอา โอ้โหวิ่งเวอร์น่ารู้น่ากลัวน่ากลัวไงไม่รู้ เหลือ300ละโอ้โหยังไม่เข้า อ้าวดอกนี้มา60 บาทโอ้โห มาอีก85คูณที่4คูณที่10 1,300ครับผม เกือบไปแล้ว มาปรับเบสเพิ่มหน่อย200ครับ เอ้ยมาแล้ว500ขอบคุณไม่มี เอาดอกจิกมา20เอามาอีก40ไหลมา โอ้โห เอาดอกนี้ได้400ครับโอ้ คูณที่2ปังให้470มาอีกครับผมไหลมาโอ้ไหลยาวครับ2,400โอ้โหก้อนบิ๊กวินต้องเข้าแล้วครับผม24,900 บาท วันนี้เราอยู่ในค่าย IB8 นะครับผมสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะมันปังปังรีบเข้ามาตามกันเลยครับผม มาไหลต่อครับผม ยังไหลต่ออีก1,200อ้าวอีก1,400ครับ เบส2,000นี่สุดจริงครับผม มา เอาเข้ามาบวกมาเรื่อยๆ ผมเมื่อกี้ปรับเบสลืมบอกครับผมมัวแต่ไอ้นี่อยู่เรียบร้อยครับ15หมุนมาแล้ว โอ้ ปรับเบสลืมบอกครับผม มาไหลมา เอ้ย500วิ่งยาววิ่งยาวยังไหลอยู่ โอ้โหดอกนี้มา19,000ครับผม มาอีก21,000ไหลมา อีก23,000เอาอีก27,000มาไหลมา โอ้โหบิ๊กวินก้อนโตโตมาแล้วครับ378,000 บาท สุดจริงครับผม ให้ก้อนโตแล้วหยุดให้เลยนะครับเนี่ย ยอดเรามี400,000กว่าแล้ว415,000 บาท โอ้โหยาวเลยเอาได้หน่อย200เอามีดาบมาครับผม10,000ครับผม โอ้ยค้อนไม่เข้าครับผม มีแต่ของหนักๆมานะเลยครับผมอุ้ยเข้าแล้ว20,000ครับไอ้2,000ครับผม โอ้12,000เต็มหน้าเต็มตาเลยครับผม14,000โอ้โหไหลไม่หยุดไม่หย่อนครับ คูณทำไม22คูณไหม ปังเลย โอ้โหอีก408,400 บาทโอเคเลยครับผม แจ่มจริงๆครับวันนี้ สุดจริงครับผม รวมรางวัลไป791,100 บาทโอเคครับขายอยู่เลยครับได้ก้อนนี้ขอตัวเพนดีกว่าครับผม ยอดเราได้826,500กับ14 บาท ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ เราอยู่ในค่าย IB8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับมันๆปังๆมาตำกันเลยครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ